สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวมัธยมไล่ถล่มหมากฮอสออนไลน์ ปรบมือต้อนรับสาวมัธยมด้วยครับ วันนี้สาวมัธยมนะครับมาอีกแล้วครับ มัธยมปลายนะครับ สาวสวย ผู้มีฝีมือแข็งแกร่งนะครับ วันนี้จะไล่ถล่มหมากฮอสออนไลน์ได้ กี่กระดานครับ วันนี้เล่นเต็มๆ4กระดานครับ ยาวๆ12 นาที นะครับยาวๆ12 นาทีเศษนะครับ หมากฮอสออนไลน์หรือหมากฮอสขั้นเทพยี่ห้อเดียวกันครับ เริ่มแล้วครับปฏิบัติการการแลก เขาเรียกว่า แลกหมัดกันเลยนะครับ ดูอย่างนี้ก็ยังสูสีกันอยู่นะครับ จะสามารถ ถล่มเอาชนะได้ อย่างไงนะครับก็ติดตามดู ดูชั้นดูเชิงนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะบูแหลก ลุยแล้วครับ นี่ครับ สาวมัธยมเริ่มมีภาษีดีกว่านิดนึง นี่ครับ ได้เปรียบไม่มากนักนะครับหมากยังเท่ากันอยู่ ตามกินเลยนะครับก็ หมากฮอสขั้นเทพก็ลบ หมากฮอสออนไลน์นะครับ ยังสูสีกันอยู่นะครับ อย่าเพลียงพล้ำ แต่ว่ากระดานนี้ใช้ฝีมือ ระมัดระวัง นะ เอาแล้วนะครับ ไหลเข้ามุม เข้าไม่เข้า หรือจะปล่อยให้เสียหมาก เข้ามุมนะครับ ฮอตออนไลน์ก็ไม่กล้าที่จะให้กินฟรี สุดท้ายก็กินฟรีอยู่ดีนะครับ สาวมัธยม มองการไกลนะครับวางแผนดีก็กินฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าฮอตเขาสองตัวนั้นจะเล่นงานได้นะครับ พอหมากขึ้นไปสูงแล้ว ครับก็พร้อมที่เขา สาวมัธยมขึ้นนำ 1-0 นะครับ ขั้นเทพยอมเลยนะครับในกระดานที่หนึ่ง เห็นท่าจะไปไม่ดีก็ยอมเลยนะครับ ปล่อยให้สาวมัธยม ขึ้นนำ 1-0 มาชมกระดานที่สอง กระดานที่สองนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ มาชม <coughs> มาเชียร์หมากฮอสขั้นเทพ หมากฮอสออนไลน์ นะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากสาวมัธยม นะครับมาอีกแล้วนะครับ ความจริงเธอก็เคยมา 3-4 ครั้งแล้วนะครับ มาบันทึกนะฮะเล่นบันทึกให้ เป็นกำลังใจให้มหาเก้าเล่าเรื่องได้มี ผลงานออกอย่างต่อเนื่องนะครับ แลกไปทางโน้นแล้วครับ ยังไงในกระดาษที่หนึ่งสาวมัธยมก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับ ว่าตุนแต้มไปแล้วหนึ่งแต้ม ตาละแต้มนะครับ ตุนไปแล้วหนึ่งตา ครับ ไปแล้วนะครับ แรกเปิดทาง ก็จะไล่กิน ไล่กินแล้วครับ กินไปได้เปรียบ กินแล้วนะครับถึงค่าฮอตก็ได้เปรียบแน่นะครับ <coughs> ค่าฮอตนะครับ ก็สาวมัธยมมีหมากมากกว่า เข้าอีกได้นะครับ ทำไงออนไลน์ทำไงนะครับ ออนไลน์เสือเหลือสองตัวนะครับเหลือสองตัว สาวมัธยมมีหมากมากกว่า นะครับ ก็จะเปิดทางให้เข้าฮอตนะครับ เปิดทางให้เข้าฮอต มีฮอต2ตัวเท่ากันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นอันตรายแล้วนะครับ ต่างคนต่างก็มีฮอต2ตัวแล้ว แต่สาวมัธยม ได้เปรียบหมากนะครับนั่นนะครับจัดการฆ่าเลยนะครับ ตัวที่2เข้าฮอตอีกเขายอมนะครับสาวมัธยมหนีห่าง 2-0 ครับ มาชมกระดานที่3เมื่อสักครู่นั้น หมากฮอสออนไลน์ก็หยุดชะงักไปเฉยๆนะครับแล้วก็ยอมแพ้ มาชมกระดานที่3เป็นยังไงครับวันนี้เล่น4กระดานนะครับ เล่นกันยาวๆ เต็มอิ่มโอ้เล่นแบบนี้เพื่อ โยนให้กินเพื่อกิน3แต่ว่ากิน3ก็ไม่รุ่งหรอกครับ เพราะว่าโดนค่าฮอตเหมือนเดิม นะครับ โดนค่าฮอตแล้วนะครับ หมากของ ทั้งสองฝ่ายก็เท่ากัน วันนี้อยู่ที่ฝีมือแหละใครที่จะสามารถ กุมความได้เปรียบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กินคนละตัวครับ อันนี้อยู่ที่ฝีมือแล้วครับบอกว่าหมากเสมอกัน หมากเท่ากันต้องอยู่ที่ฝีมือแล้วใครที่ฝีมือดีกว่า สมาธิดีกว่าก็เป็นฝ่ายกำชัยนะครับ ช่วงนี้ยังดูดียังสูสีกันอยู่ สกัดไว้ก่อนนะครับ สาวมัธยมไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เธอมาเล่นไว้บันทึกไว้นะครับ เนี่ยไล่มานะครับ ไล่มาเรื่อยมาขวางกันอยู่นี่แหละครับ ขวางกันไว้ ครับ หาทางขึ้นฮอตอีกตัวสำหรับสาวมัธยมนะครับ ขั้นเทพก็มาอัดกันอยู่นี่แหละ ก็ไม่เสียเวลาเดิน ไงขั้นเทพอ้าวอัดกันเอา เข้าไปเลยครับเข้าฮอตไป รอบคอบละเอียด ไม่บุมบาม กันเพลียงพล้ำ นี่ครับถึงเข้าฮอตก็ ต้องดูจังหวะ อย่าเพิ่งเข้านะเข้าโดนกินโดนแลกค่าฮอตก็จะ ไม่ดีนะครับ นี่นะครับคราวนี้สาวมัธยมได้ ดูดีมากขึ้นแล้วนะครับ ดูดีกว่า
อืม
เอาละคราวนี้นะครับ โดน นะครับ โยนให้กินแล้วกิน2ไปแล้วก็ จัดการกินหมาก2ตัวไปเหลือฮอตตัวเดียว ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ก็คงจะยอมอีกแล้วครับเรียบร้อยนะครับสาวมัธยมนำห่าง 3-0 ครับ มาชมกระดานสุดท้ายกระดานที่4โอ้โหสาวมัธยมถล่มแหลกนะครับวันนี้นะครับ ไล่ถล่มมาแล้ว 3-0 ยังมีกระดานสุดท้ายกระดานที่4ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจมาชมมาเชียร์ติชมได้นะครับ พยายามหาเกมที่สนุกสนุกตื่นเต้นนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชม โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับ เล่นชั้นเชิงนะครับขั้นเทพแต่ชั้นเชิงก็ มันก็ไม่มีอะไรนะครับให้กินกัน เล่นได้สวยก็จริงแต่ ต้องดูว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ กิน3ค่าฮอตฮอตก็ โดนฆ่าอยู่ดี เมื่อโดนฆ่าแล้วหมากของสาวมัธยม มีมากกว่าเนี่ยนะครับความได้เปรียบ กินยังไง ก็ไม่รู้สำหรับ หมากฮอตออนไลน์นะครับกินแล้วเสียเปรียบ สกัด นี่นะครับสกัดอีก มาตรงไหน สกัดไม่มีที่ไปแล้วครับจบเกมสาวมัธยมถล่มชนะ 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ